สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
ในช่วง Focus Talk วันนี้ค่ะ เราจะมาคุยแบบเจาะลึกกับกูรูผู้รู้จริงนะคะ รายการ World Focus เคยออกอากาศไปแล้วค่ะ เรื่องของ ทรี ดี Printing ที่ประเทศจีนนะคะเขามีการใช้ ทรี ดี Printing เนี่ยในการสร้างโมเดลบ้านขนาดของจริงนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีตัว ทรี ดี Printing ตัวนี้น่าสนใจมากค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกกับประเด็นเรื่องของ ทรี ดี Printing กันค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณบอลนรินทร์พลานุรักษาค่ะ บรรณาธิการบริหารนิตยสาร แอล เมน มาให้มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ เดี๋ยวถามคุณบอลคร่าวๆก่อนว่าเทคโนโลยีตัว
ครับผม
ทรี ดี Printing เนี่ยตอนนี้
ครับ
เป็นยังไงบ้างเทรนด์นี้มันมาได้ยังไง
ครับ
เขามายังไงไปยังไงคะ
ครับ ครับ คือจริงๆ ทรี ดี Printing เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมาได้ สิบ กว่าปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะ เมื่อก่อนก็ จะถูกจำกัดอยู่ในแวดวงยานยนต์นะครับ
อืมค่ะ
แวดวงอุตสาหกรรมการบินนะครับ
ค่ะ
หรืออาจจะถูกใช้โดยวิศวกรและสถาปนิกเป็นหลักนะฮะ อย่างอย่างผมเรียนสถาปัตย์มาเนี่ยผมก็เมื่อก่อนผมก็ใช้
ค่ะ
ทรี ดี Printing ในการที่จะสร้างโมเดลจำลองตึกขึ้นมา
โอ้ค่ะ
นะฮะ ซึ่งสาเหตุคือปกติเนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะตัดโมเดลโดยการใช้กระดาษ
ใช้กระดาษใช้อะไรบ้าง
กระดาษกาวกรรไกรอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า
ค่ะ
ทรี ดี Printing เนี่ยมันสามารถสร้างรูปทรงหรือฟอร์มที่มันซับซ้อนกว่าที่มือคนเราจะทำได้ อันนั้นคือเหตุผลหลักที่ทำไมถึงมีการคิดค้น ทรี ดี Printing ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งจนมาถึงวันนี้เนี่ยผมว่าวัตถุประสงค์มันได้เปลี่ยนไปละ คือมันไม่ได้ถูกใช้เพื่อผลิตรูปทรงที่มันมีความซับซ้อนอย่างเดียว
อืม
แต่ว่ามันถูกเอามาใช้ผลิตอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการความเร็ว ที่ต้องการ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 ผลิตในลักษณะของเข้าถึงคนหมู่มาก
ค่ะ
นะครับ เพราะมันไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในแวดวงอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมยานยนต์อีกต่อไปละ
อืมมันเริ่มเป็นแมสมากขึ้น
มันถูกทำ ใช่มันเป็น mass มากขึ้น ขนาดของเครื่อง ทรี ดี Printing มันมีขนาดเล็กลงนะครับ มันเหมือนกับคุณซื้อปรินเตอร์กระดาษธรรมดานี่แหละ แต่ว่าคุณซื้อเป็น
ค่ะ
ทรี ดี Printing แล้วคุณก็มาไว้ที่บ้าน แล้วคุณก็สามารถพิมพ์อะไรก็ได้นะฮะ มันก็เป็นเป็นเป็นการนวัตกรรมที่มันผ่านกระบวนการเติบโตมาแล้วก็ มาจนถึงจุดที่คิดว่าเข้าถึงคนหมู่มากได้ค่อนข้างง่ายครับผม
ค่ะ แล้วคือพูดถึงเทคโนโลยีของ ทรี ดี Printing เนี่ย ตอนนี้มันไปไกลถึงขนาดไหนแล้วคะคุณบอล
ตอนนี้มันไปไกลมากครับ คือจริง ๆ แล้ว ทรี ดี Printing เนี่ยในในในหลาย ๆ แวดวงเนี่ยหลาย ๆ วงการเนี่ยก็ใช้กันมาตลอดนะครับ
ค่ะ
วงการแฟชั่นเป็นอีกหนึ่งวงการที่ใช้ ทรี ดี Printing มา
อ่าใช่ Victoria's Secret มีการใช้
ใช่
ทรี ดี Printing
ใช่ใช่
ทำชุดขึ้นไปบนรันเวย์
ครับผม
อ่า
หรือเอ่อ accessory ต่างๆ นะครับแว่นตาอย่าง
ค่ะ
Ray-Ban นะครับหรือ
ค่ะ
Mykita ก็มีการใช้ ทรี ดี เทคโนโลยี ทรี ดี Printing ในการสร้างแว่นตาที่ทำออกมาขายนะครับ หรืออย่างดีไซเนอร์ชื่อดังเนี่ยที่เขาใช้ ทรี ดี Printing ในการผลิตผลงานเนี่ยชื่อ
ค่ะ
Iris Van Herpen นะครับ
อันนี้เขาใช้เพื่อผลิตเป็นตัวโมเดลหรือว่าผลิตเพื่อขายเลยคะ
ผลิตเป็นเสื้อผ้าจริงเลยครับ
อืม
เพื่อให้คนใส่ขายเพื่อให้คนใส่
ค่ะ
ซึ่งลูกค้าเขาก็คือ Lady Gaga อย่างเงี้ยเป็นต้น
โอ้ค่ะ
หรือนักร้อง Bjork ชื่อดังนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแฟนคลับของ
ค่ะ
Iris Van Herpen ดีไซเนอร์ท่านนี้
ค่ะ
นะครับ คือเขา คิดค้น คำใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า Tech Couture เมื่อก่อนเราจะมีคำว่า Haute Couture
โอโกตู้อ่า
ใช่ แต่ว่าสำหรับเขาเนี่ยเขามองว่าวิธีการผลิตเสื้อผ้าของเขาเนี่ยมันอยู่ใน เข้าข่าย Tech Couture มากกว่านะครับ แล้วก็จะมี ดีไซเนอร์ใหม่ๆ อีกหลายคนเลยที่ให้ความสนใจกับ
ค่ะ
ทรี ดี Printing ในการสร้าง Material นะครับ
ค่ะ
ล่าสุดจะมีดีไซเนอร์ผู้ชายท่านหนึ่งชื่อคุณโรเซนตอลเนี่ยที่สร้างผ้ามาจาก ทรี ดี Printing เป็นผ้าที่มีสามารถเคลื่อนไหวได้ ตามลักษณะ body ของผู้สวมใส่
ว้าว
นะครับเพราะฉะนั้น
ซึ่งตัว material เองก็สำคัญถูกไหมคะ
ใช่สำคัญมาก คือตัว Material เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไปไกลขนาดที่ว่าใช้ได้มากกว่าแค่พลาสติกโพลิเมอร์หรือเรซินละ
อืม อันนี้ อันนี้คือแบบเก่าที่เราคุ้นเคยกัน
แบบเก่าใช้คุ้นเคยกันก็คือใช้พลาสติกนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันไปได้ถึงใช้ยางก็ได้นะครับใช้เหล็กก็ได้นะฮะไปจนถึงของกินน้ำตาล
อืม
ช็อกโกแลต ฉีดขึ้นฟอร์มเป็นสามมิติมาก็ได้เหมือนกัน
แล้วออกมาทานได้ด้วย
ออกมาทานได้ใช่นะครับ
ว้าว
อันนี้ก็คืออันนี้คือปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ในอนาคตเนี่ยมันมันมีมันมีมันมีความเป็นไปได้อีกมากมาย
อืม
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอมัน เอาบอกว่า ทรี ดี Printing เนี่ยจะเข้ามาเรียกว่าปฏิรูป
ครับ
วงการธุรกิจ เพราะฉะนั้นคือการทำธุรกิจเนี่ยคนเขาก็จะเริ่มทำแบบ
ใช่ ใช่
เปลี่ยนไป ตรงนี้คุณบอลมองว่ายังไงคะ
ใช่เปลี่ยนไป คือจริงๆในการทำธุรกิจคุณก็ต้องเริ่มจากว่าคุณขาย Product หรือ Service อะไรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณสามารถผลิตแล้วก็ผลิต Product ชิ้นนี้ได้ capacity มากน้อยแค่ไหน
อืม
และคุณจะขายอย่างไรช่องทางการทำการตลาดเป็นอย่างไร แต่เมื่อมันมี ทรี ดี Printing เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลย
ค่ะ
นะฮะหนึ่งคือวิธีการผลิตมันเปลี่ยนไปละ คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องจ้างโรงงานผลิตอีกต่อไปนะครับถ้าคุณมีเครื่อง ทรี ดี Printing อยู่ที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ใครก็ผลิตของขึ้นมาเองก็ได้นะฮะสิ่งที่คุณซื้อจะไม่ใช่สิ่งของอีกต่อไป แต่คุณจะซื้อไฟล์ซื้อไอเดียนะครับดาวน์โหลดไฟล์มาจากนักออกแบบ
อืมค่ะ ค่ะ
และคุณก็นำไฟล์นี้ อ่าผ่านเครื่องนี้
ค่ะ
แล้วคุณก็จะได้ของชิ้นนั้นออกมา
เพราะฉะนั้นก็คือทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้สร้างอะไรขึ้นมาก็ได้อ่าขึ้นอยู่กับอ่าความสามารถของเครื่องที่คุณมีอยู่ที่บ้านนะครับถ้าคุณมีเครื่องเล็กคุณก็อาจจะผลิตของได้ชิ้นเล็กถ้าคุณมีเครื่องใหญ่คุณก็จะผลิตของได้ชิ้นใหญ่หน่อยนะฮะอันนี้
ค่ะ อืม อ่ะมีเครื่องคุณภาพดีของก็จะละเอียดหน่อย
อ่าใช่ถูกต้องมันก็จะขึ้นอยู่กับคุณภาพของตัว
ถูกไหมคะ
ทรี ดี printer ที่คุณมีอยู่ที่บ้านแต่ว่ามันเปลี่ยนวิธีการผลิตมันเปลี่ยนวิธีการเข้าถึงสินค้ามันเปลี่ยนวิธีการทำการตลาดนะฮะต่อไปนี้คุณไม่ได้ทำการตลาดในเรื่องของอ่าเอาคุณไม่ได้ทำการตลาดในลักษณะของการเอาของมาตั้งให้ดูแล้วก็บอกว่าแบบของชิ้นนี้มันมีความพิเศษยังไงมันผ่านกระบวนการทำมากี่ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าต่อไปนี้มันคือมันคือไฟล์มันคืออะไรที่เอ่อเป็นเป็นดิจิตอลไฟล์นะฮะที่คุณต้องขายแล้วก็เอ่อส่งทางออนไลน์เนี่ยแหละ
ค่ะ
ไปที่บ้านของคนทุกคนแล้วก็ทุกคนก็สามารถมี Product ชิ้นนี้ใช้ได้ครับ
เพราะฉะนั้นคุณบอลมองว่ามันจะกระทบกับผู้ประกอบการไหมคะ
ผมว่ามันเอ่อมันขึ้นอยู่กับวิธีคิดอ่ะมันกระทบแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับอย่างเงี้ยมันหมายความว่าคุณสามารถ
ค่ะ
Copy ของชิ้นเนี้ยกี่ชิ้นก็ได้
ใช่
เออมันจะมีเรื่องของ patent เรื่องของเอ่อ license หรือสิทธิบัตรนะฮะ
ค่ะ ซึ่งค่ะ ซึ่งตรงนี้คุณบอลมองว่ามันควรจะมีกฎหมายขึ้นมารองรับไหม
เนี่ย เอ่อมันมันขึ้นอยู่กับว่าสังคมยอมรับมากน้อยขนาดไหนกับวิธีคิดเกี่ยวกับการที่ของหนึ่งชิ้นอ่ะถ้ามันเป็นของที่มันดีของที่มันมันมีประโยชน์ต่อสังคมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การที่คุณขายของชิ้นเนี้ยกับคนกลุ่มน้อยในราคาที่สูงกับการที่คุณขายของชิ้นนี้กับคนกลุ่มกว้างมากๆในราคาที่ถูกลง
อืม
อันนี้ผมผมมองว่ามันมันคือวิธีคิดละคือถ้าคุณเชื่อว่าโอเคของคุณเจ๋งจริงแล้วคุณขายได้ขายให้คนได้กว้างกว่าตลาดเล็กๆเดิมๆของคุณเนี่ยมันก็อาจจะโอเคไหมกับการที่อ่าไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องมาคำนึงถึงมากมายในเรื่องของสิทธิบัตรในเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
patent นะครับ อ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีคิด ซึ่งผมเชื่อว่าคนคนยุคใหม่เนี่ย Gen Y เนี่ยหรือยุค Millennials เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคกับวิธีวิธีคิดแบบนี้
ก็คือเป็นสังคมแบ่งปันมากขึ้น
คือเหมือน เออมันเป็น sharing economy นะฮะอย่างที่เราเห็นกันมากขึ้น
ค่ะ
Airbnb Uber ทั้งหมดมัน base มาจากวิธีคิดแบบนี้แหละ
ค่ะ
มันคือเอ่อมันคือภาพสะท้อนนะฮะของของ character หรือวิธีคิดของคนที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
นะอย่างอ่ะล่าสุดหนังเรื่อง Begin Again ใช่ไหม
ใช่
นางเอกเลือกที่จะไม่ sign contract กับค่ายเพลง
อ่ะแต่เลือกที่จะขายเองในราคาถูก
แต่เลือกที่จะ ขายเองในราคาถูกผลิตเพลงเองขายเอง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นผมคิดว่ามันสะท้อนถึง characteristics ของคนในในยุคในอนาคตครับผม
เพราะฉะนั้นมันมันกระทบผู้ประกอบการแน่แหละ แต่อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องมองก็คือพอมี
ใช่
ทรี ดี Printing ออกมาตรงนี้เนี่ย
ครับ
กระทบแรงงานภาคแรงงานกระทบแน่
ใช่ภาคแรงงานกระทบคือเราอาจจะต้องการแรงงานอ่ามีฝีมือมากขึ้นเราอาจจะต้องการแรงงานที่เขียนโปรแกรมได้นะฮะเราอาจจะต้องการแรงงานที่สามารถอ่าเขียนเขียนโค้ดหรือเข้าถึงวิธีการออกแบบรูปทรงสามมิติในดิจิทัลแพลตฟอร์มได้
ๆค่ะ ค่ะ
ครับผม
ซึ่งตัว
อืม
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นคำถามที่ฉันสงสัยเอง
ครับ ครับ
ว่าอย่างของบางชิ้นที่มัน unique มากๆ อย่างเช่น Hermes ที่เขาบอกว่าเขาขายเป็นหนังจระเข้นะจระเข้เขาต้องเลี้ยงในฟาร์มพิเศษนะต้องทานเนื้อนกกระจอกเทศนะ
ครับ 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 ครับ
ตัวเนี้ยเขาจะออกมาสู้กับ
อืม
ทรี ดี Printing ได้แบบสูสีไหมคะ
โอ้ผมผมผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ณปัจจุบันนะฮะ ทรี ดี Printing ก็คงไม่สามารถที่จะ
คือคือก็ยังทำไม่ได้หรอก
เอ่อ ยังทำไม่ได้หรอก มันยังไม่สามารถที่จะผลิตเอ่อวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติขนาดนั้นได้ ไม่สามารถที่จะผลิตเอ่อหนังจระเข้และเคลมว่านี่คือหนังจระเข้
ค่ะ ใช่
ไม่มันมันทำไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือผมเชื่อว่ากระเป๋าหนังจระเข้ก็ยังมีตลาดของเขาอยู่
ค่ะ
นะฮะในขณะเดียวกันคือตลาดหมู่มาก อ่าสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้สนใจในส่วนของหนังจระเข้เขาก็อาจจะมีทางเลือกอื่นมากขึ้น
ค่ะ
ที่อาจจะอ่าเป็นกระเป๋าที่ผลิตมาจากอ่ายางคุณภาพพิเศษ
อืมค่ะ
กันน้ำกันฝนกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็จะเป็นคนละตลาดกันละครับผม
แต่ตลาดตัวที่เป็น unique ก็ยังจะอยู่
ผมคิดว่าณปัจจุบันน่ะยังอยู่อยู่แล้ว
ถูกไหมคะ
แต่ในอนาคตก็ไม่ทราบเหมือนกัน อาจจะ ทรี ดี Printing จระเข้ได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
<laughs> อาจจะเป็นผงจระเข้ปนเข้าไป
เออเป็นผงอ่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นมันมันจะเป็นไปได้ไหมเราก็ไม่รู้ แต่แต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือเอ่อการผลิตอวัยวะเทียมของคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยมันสามารถทำผ่าน ทรี ดี Printing ได้แล้ว
อ่ะตอนนี้มีเริ่มใช้แล้วผลิตหูเทียมทำหลอดลมเทียม
ใช่มีมีทำกันแล้ว ใช่ถูกต้อง hearing aid ก็ทำมาจาก ทรี ดี Printing นะครับเอ่อคือเครื่องช่วยฟังนะฮะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคืออวัยวะเทียมเลยที่เอ่อเขาใช้ทรี
ค่ะ อ๋อ
ดี Printing เป็น
ค่ะ
เหมือนกับเป็นเป็นตัวช่วยในการเริ่มต้นนะฮะนั่นคือการที่คุณสามารถพิมพ์โครงสร้างที่มีลักษณะคล้ายกระดูกคน
อืม
คือเป็นโครงสร้างที่ทำมาจาก
ค่ะ
material ที่ย่อยสลายได้ มีรูพรุนนะฮะและในรูพรุนนั้นน่ะคุณก็ฉีดโปรตีนกับสเต็มเซลล์เข้าไปสิ
ว้าว
แล้วในสภาวะที่เหมาะสมเนี่ย
ค่ะ
เนื้อเยื่อก็จะเจริญเติบโต
เขาก็จะสร้างของเขาเอง
ก็จะสร้างของเขาขึ้นมาเองนะครับขึ้นอยู่กับโปรตีนและเซลล์ที่คุณฉีดเข้าไปเนี่ยคุณสามารถกำหนดได้เลยว่ามันคือคุณต้องการที่จะสร้างอวัยวะอะไรขึ้นมา ที่เป็นอวัยวะที่มีชีวิต
โหตรงนี้น่าสนใจมาก
ใช่ที่เป็นของคุณเองโดยเฉพาะเพราะมันมาจากสเต็มเซลล์ของตัวคุณ
ซึ่งต่อไปเราอาจจะไม่ต้องรอคนมาบริจาคตับไต
ครับผม เป็นไปได้ใช่ผมว่าเป็นไปได้มากๆใช่
ดวงตาอะไรอย่างนี้กับ ในอนาคตคุณบอลมองว่ายังไงคะกับ ทรี ดี Printing ในต่อไปอ่ะสมมติสิบปี
ครับ ผมว่าผมว่าในอีกสิบปีข้างหน้าผมคิดว่าทุกบ้านคุณมีนะ <laughs> จริง
คือตอนนี้ตอนนี้ราคาเนี่ยมันอยู่ประมาณประมาณถ้าเครื่องเล็กเล็กๆก็สามสี่หมื่นเครื่องดีๆก็หลักล้าน
ๆอ่า อ่าถูกต้อง ใช่ถูกต้องผมผมเชื่อว่าอีกห้าปีเนี่ยราคามันลงมาแน่มันแตะหลักพันแน่นอนนะฮะแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ที่คุณมีแล้วมันก็อาจจะช่วยให้ชีวิตคุณสบายขึ้นหรือเปล่าสมมุติคุณอยากได้แก้วน้ำใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็ปริ้นขึ้นมาเลย
คุณก็ปริ้นขึ้นมาเลยคุณก็อยู่บ้านคุณไม่ต้องเดินออกไปข้างนอกคุณอยากได้กาน้ำเท่ๆหนึ่งใบคุณก็แค่ไปซื้อไฟล์มาแล้วคุณก็จะได้กาน้ำเท่ๆใบเนี้ยอยู่ที่บ้านคุณเลยโดยที่คุณไม่ต้องบินไปอ่าไปร้านร้าน
ค่ะ
museum ที่ยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมคิดว่ามันมันก็น่าสนใจนะฮะ แล้วผมคิดว่าทุกบ้านควรมี
และนี่ก็คือเรื่องราวของ ทรี ดี Printing ค่ะ กับการปฏิวัติโลกในอนาคต ซึ่งต่อไปนะคะ เชื่อว่า ทรี ดี Printing จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราเป็นอย่างมากแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะมีบทบาทในทิศทางไหนก็ยังเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณบอลนรินทร์พลานุรักษาค่ะ บรรณาธิการบริหารนิตยสาร เอลเมนที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
และกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆ แบบนี้สาระจากทั่วทุกมุมโลกในใน World Focus ได้นะคะ ทางช่องอมรินทร์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง แปดโมงเช้าค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมจะเข้าไปติดตามสาระความรู้จากแฟนเพจของเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เวิลด์โฟกัสเดลี่ ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันและทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ